เศคาริยาบทที่เจ็ด การอดอาหารอย่างไม่จริงใจถูกตำหนิ ในปีที่สี่ของรัชกาลพระราชาดาริอัส พระวจนะของพระยาเวมายังเศคาริยา ในวันที่สี่เดือนที่เก้า ซึ่งเป็นเดือนคิสเลฟ ชาวเมืองเบธเอลได้ใช้ให้ชาเรเซอร์และเรเกเมเลกพร้อมกับพรรคพวกของเขาไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเว และร้องขอต่อบรรดาปุโรหิตที่พระนิเวศแห่งพระยาเวจอมทัพและต่อผู้เผยพระวจนะว่า ควรที่ข้าพเจ้าจะไว้ทุกข์และอดอาหารในเดือนที่ห้าอย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วเป็นเวลาหลายปีนั้นหรือไม่ แล้วพระวจนะของพระยาเวจอมทัพมายังข้าพเจ้าว่า จงกล่าวแก่ชาวบ้านทั้งสิ้นและแก่บรรดาปุโรหิตว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายอดอาหารและไว้ทุกข์ในเดือนที่ห้าและในเดือนที่เจ็ด ตั้งเจ็ดสิบปีนั้น เจ้าได้อดอาหารเพื่อเราคือเราเองหรือ และเมื่อเจ้ารับประทานและเมื่อเจ้าดื่ม เจ้าก็รับประทานเพื่อตัวเจ้าเองและดื่มเพื่อตัวเจ้าเองไม่ใช่หรือ ในสมัยที่เยรูซาเล็มและเมืองล้อมรอบมีคนอยู่และเจริญรุ่งเรืองนั้น เนเกบและแดนเนินเชเฟลาก็มีคนอยู่ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระวจนะซึ่งพระยาเวทรงประกาศโดยผู้เผยพระวจนะรุ่นก่อนๆไม่ใช่หรือ ความไม่เชื่อฟังเป็นสาเหตุของการเป็นเชลย และพระวจนะของพระยาเวมาถึงเศคาริยาว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า จงพิพากษาตามความจริง จงแสดงความกรุณาและความปราณีต่อพี่น้องของตน อย่าบีบบังคับหญิงม่ายลูกกำพร้าพ่อ คนต่างด้าวหรือคนยากจน และอย่าคิดอุบายชั่วในใจต่อพี่น้องของตน แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะฟังเขาดื้อและหันหลังให้ เขาอุดหูเพื่อจะไม่ได้ยิน เออพวกเขาได้ทำใจให้แข็งเหมือนเพชร เกรงว่าจะได้ยินพระบัญญัติและพระวจนะ ซึ่งพระยาเวจอมทัพตรัสทางผู้เผยพระวจนะรุ่นก่อน โดยพระวิญญาณของพระองค์ เพราะเหตุนั้น พระพิโรธอันยิ่งใหญ่จึงได้มาจากพระยาเวจอมทัพ พระยาเวจอมทัพตรัสว่าเมื่อเราร้องเรียกเขาไม่ฟังอย่างไร เมื่อเขาร้องทูลเราก็ไม่ฟังอย่างนั้น และเราก็ให้เขากระจัดกระจายไป ด้วยลมพายุ ท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้นซึ่งเขาไม่รู้จัก ดังนั้นแผ่นดินที่เขาทิ้งไปจึงว่างเปล่าจนไม่มีใครเข้าออก และแผ่นดินที่น่าอยู่ก็เป็นที่ร้างเปล่า เศคาริยาบทที่แปด พระสัญญาของพระเจ้าต่อซิโยน และพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพมายังข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราหวงแหนซิโยนด้วยความหวงแหนอันยิ่งใหญ่ และเราหวงแหนเธอด้วยความกริ้วมาก พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราจะกลับไปยังซิโยนและอยู่ท่ามกลางเยรูซาเล็ม และเขาจะเรียกเยรูซาเล็มว่าเมืองซื่อตรง และเรียกภูเขาของพระยาเวห์จอมทัพว่า ภูเขาบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ชายชราและหญิงชราจะนั่งอยู่ตามลานเมืองเยรูซาเล็มอีก ต่างก็จะมีไม้เท้าอยู่ในมือเพราะอายุมากแล้ว และลานเมืองนั้นก็จะเต็มไปด้วยเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นอยู่ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดสำหรับประชาชนที่เหลืออยู่ในสมัยนี้แล้ว พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ก็ควรจะประหลาดสำหรับเราด้วยหรือ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าดูสิเราจะช่วยประชากรของเราให้พ้นจากประเทศตะวันออกและจากประเทศตะวันตก และเราจะพาพวกเขามาอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม และเขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาด้วยความเที่ยงตรงและความชอบธรรม พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าทั้งหลายผู้ได้ยินพระวจนะในช่วงเวลานี้ จากปากบรรดาผู้เผยพระวจนะ ในวันที่ได้วางรากฐานพระนิเวศของพระยาเวห์จอมทัพ เพื่อจะได้ก่อสร้างพระวิหารนั้นขึ้น จงให้มือของพวกเจ้าแข็งแรง เพราะว่าก่อนสมัยนั้นไม่มีค่าจ้างให้แก่คนหรือให้แก่สัตว์ ทั้งผู้ที่เข้าออกก็ไม่มีความปลอดภัยจากศัตรู เพราะเราปล่อยให้คนทั้งหลายต่อสู้กับเพื่อนบ้านของตน พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ในสมัยนี้เราจะไม่ทำต่อประชาชนที่เหลืออยู่นี้เหมือนอย่างสมัยก่อน เพราะว่าจะมีการหว่านความสมบูรณ์พูนสุข เถาองุ่นจะมีลูกและแผ่นดินจะให้ผล และท้องฟ้าจะให้น้ำค้าง และเราจะทำให้ประชาชนที่เหลืออยู่นี้ ถือกรรมสิทธิ์สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด โอพงพันธุ์ยูดาห์และพงพันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เจ้าเคยถูกใช้เป็นคำแช่งสาป ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายอย่างไร เราจะช่วยเจ้า และเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรอย่างนั้น อย่ากลัวเลยแต่จงให้มือของเจ้าแข็งแรงเถิด เพราะพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เมื่อบรรพบุรุษของเจ้ายั่วเย้าให้เราโกรธนั้น เราก็ตั้งใจว่าจะลงโทษเจ้า ในเวลานั้นเราไม่ยอมหย่อนความตั้งใจลงพระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้แหละ ในวันนี้เราจึงตั้งใจใหม่ว่าจะทำดีต่อเยรูซาเล็มและต่อพงศ์พันธุ์ยูดาห์ อย่ากลัวเลย ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำ จงพูดความจริงแก่กันและกัน จงให้การพิพากษาที่ประตูเมืองของเจ้าเที่ยงตรงและนำไปสู่สันติภาพ อย่าคิดอุบายชั่วในใจต่อกันและกัน อย่ารักคำสาบานเท็จ สิ่งเหล่านี้เราเกลียดชังพระยาเวตรัสดังนี้แหละ การอดอาหารด้วยความชื่นชมยินดี และพระวจนะของพระยาเวจอมทัพมายังข้าพเจ้าว่า พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่าการอดอาหารในเดือนที่สี่การอดอาหารในเดือนที่ห้าและการอดอาหารในเดือนที่เจ็ด และการอดอาหารในเดือนที่สิบ จะเป็นที่ให้ความบันเทิงและความร่าเริงและเป็นการเลี้ยงที่สร้างความชื่นชมแก่พงศ์พันธุ์ยูดาห์เพราะเหตุนั้นเจ้าจงรักความเที่ยงตรงและสันติภาพ ชนชาติทั้งหลายจะพากันไปกรุงเยรูซาเล็ม พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า ชนชาติทั้งหลายยังจะมาคือประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองทั้งหลาย ชาวเมืองหนึ่งจะไปหาชาวเมืองอีกเมืองหนึ่ง กล่าวว่า ให้เราไปกันทันทีไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเว และแสวงหาพระยาเวจอมทัพ ข้าพเจ้าก็จะไปด้วย เออชนชาติทั้งหลายเป็นอันมากและบรรดาประชาชาติที่เข้มแข็งจะมาแสวงหาพระยาเวจอมทัพในเยรูซาเล็ม และทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเว พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้ว่า ในสมัยนั้นสิบคนจากทุกชาติทุกภาษาจะยึดชายเสื้อคลุมของยิวคนหนึ่งไว้แล้วกล่าวว่า ขอให้เราไปกับท่านทั้งหลายเถิดเพราะเราได้ยินว่าพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน เศคาริยาบทที่เก้า การพิพากษาศัตรูของอิสราเอล คฤวาสพระวจนะของพระยาเวมากล่าวโทษเมืองหัดราก และจะมาอยู่เหนือเมืองดามัสกัส เพราะว่าเมืองซีเรียเป็นของพระยาเว แม้กระทั่งอิสราเอลทุกเผ่าด้วย เมืองฮามัตซึ่งมีเขตแดนติดกันก็รวมอยู่ด้วย ไทระกับไซดอนแม้จะเป็นเมืองฉลาดก็ตาม ไทระสร้างกำแพงป้อมไว้กันเมือง และสะสมเงินไว้เป็นกองอย่างกองฝุ่น และทองคำอย่างฝุ่นตามท้องถนน นี่แน่ องค์เจ้านายจะทรงปลดเอาข้าวของของเมืองนี้ไปเสีย แล้วเหวี่ยงทรัพย์สินของเมืองนี้ลงไปในทะเล และไทระจะถูกไฟเผาผลาญเสีย เมืองอัชเคโลนจะเห็นและกลัว เมืองกาซาจะเห็นและสั่นสะท้านอย่างยิ่ง เมืองเอโครนด้วยเหมือนกัน เพราะความหวังของเมืองนี้จะหมดไป กษัตริย์จะตายไปจากเมืองกาซา เมืองอัชเคโลนจะไม่มีคนอาศัยอยู่ คนเลือดผสมจะมาอยู่ในเมืองอัชโดด เราจะทำให้ความหยิ่งผยองของฟิลิสเตียสูญสิ้นไป เราจะเอาโลหิตออกไปเสียจากปากของเขา และเอาของโสโครกออกไปจากระหว่างซี่ฟันของเขาเสีย คนที่เหลืออยู่ในเมืองนี้จะเป็นของพระเจ้าของเราด้วย จะเป็นเหมือนตระกูลหนึ่งในยูดาห์และคนเอโครนจะเหมือนคนเยบุส และเราจะตั้งค่ายที่นิเวศของเราเป็นกองยาม เพื่อจะไม่ให้ใครเดินทัพไปมาได้ จะไม่มีผู้บีบบังคับมาข่มขี่เขาได้ เพราะบัดนี้เราเห็นกับตาของเราเอง กษัตริย์ที่จะมาครอบครองประชากรของพระเจ้า ธิดาแห่งซิโยนเอ๋ย จงร่าเริงอย่างยิ่งเถิด โอบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย จงโห่ร้อง นี่แน่ กษัตริย์ของเธอเสด็จมาหาเธอ ทรงความยุติธรรมและความรอด พระองค์ทรงอ่อนสุภาพและทรงลา ทรงลูกลา พระองค์จะทรงกำจัดรถรบเสียจากเอฟราอิม และม้าเสียจากเยรูซาเล็ม ธนูสงครามถูกกำจัดเสียด้วย และพระองค์จะทรงบัญชาสันติภาพให้มีแก่ประชาชาติทั้งหลาย อาณาจักรของพระองค์จะตั้งอยู่จากทะเลนี้ไปถึงทะเลโน้น และจากแม่น้ำนั้นไปถึงสุดปลายพิภพ ส่วนเจ้าเล่า เพราะโลหิตแห่งพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่อเจ้า เราจะปลดปล่อยเชลยในพวกเจ้า ให้เป็นอิสระจากบ่อแห้งนั้น โอเชลยที่มีความหวังเอ๋ย จงกลับไปยังที่กำบังเข้มแข็งของเจ้า วันนี้เราประกาศว่า เราจะคืนแก่เจ้าสองเท่า เพราะเราได้ดัดยูดาห์เหมือนโค้งคันธนู เราได้ทำเอฟราอิมให้เป็นลูกธนู โอซีโยนเอ๋ย เราจะเร้าใจบุตรทั้งหลายของเจ้าให้ต่อสู้ ต่อสู้บุตรทั้งหลายของเจ้าณกรีซเอ๋ย และแกว่งเจ้าอย่างดาบของนักรบ แล้วพระยาเวห์จะทรงปรากฏเหนือเขาทั้งหลาย และลูกธนูของพระองค์จะออกไปเหมือนฟ้าแลบ พระยาเวห์องค์เจ้านายจะทรงเป่าเขาสัตว์ และเสด็จไปในลมพายุจากทิศใต้ พระยาเวห์จอมทัพจะพิทักษ์รักษาพวกเขาไว้ และเขาจะล้างผลาญและเหยียบนักยิงสลิ่งลง และจะดื่มโลหิตของเขาอย่างเหล้าองุ่น และจะอิ่มเหมือนชาม เปียกชุ่มเหมือนมุมแท่นบูชา ในวันนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของเขาจะทรงช่วยเขา เพราะเขาทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ ดังฝูงแกะ เขาจะส่องแสงในแผ่นดินของพระองค์ อย่างกับเพชรที่อยู่ในมงกุฎ เออ นั่น ช่างดีและสวยงามเสียจริงๆ เมล็ดข้าวจะทำให้คนหนุ่มเติบโต และเหล้าองุ่นจะทำให้หญิงสาวเจริญวัย